ตลาดภาพรวมเซ็ตนะครับ ตอนนี้นะในภาพระยะ ในภาพระยะ ยาวในกราฟมันนะครับเซ็ตยังคงมีทำเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ก็มีแนวรับนะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ครับจุด เซ็ตก็ยังคงมีทำเป็นเทรนขาขึ้นในภาพระยะยาวในกราฟมันนะครับคำถามเดี๋ยวรอแป๊บนะ เดี๋ยวผมไล่ดูตลาดภาพรวมก่อนนะครับ แล้วก็ ในภาพระยะกลางในกราฟ week ครับเซ็ตก็ยังคงมีทำเป็นเทรนขาลงนะครับ ก็มีแนวต้านอยู่ที่ high เดิม แล้วก็ภาพระยะสั้นในกราฟ day นะครับเซ็ตก็ยังคงมีทิศทางเป็นเทรนขาลงนะครับ ก็มีแนวต้านครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดครับ ถ้าเกิดว่าทะลุตรงนี้ไปไม่ได้ ในภาพระยะสั้นในกราฟ day เซ็ตก็ยังคงมีทิศทางเป็นเทรนขาลงครับ เมื่อ สองสาม วันที่แล้วก็มีข่าวลือสำคัญนะครับ ก็ทำให้เกิดแท่งยาวตรงนี้แต่ก็ยังไม่ได้เกิดภาพสัญญาณซื้อในภาพระยะสั้นในกราฟ day นะครับ ก็อาจจะมีการห้อยๆห้อยๆก่อนครับ ตอนนี้เซ็ตนะครับมีแนวรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็นแนวรับที่คำนวณมาจาก เซ็ตห้าสิบนะครับ เพราะว่า เซ็ตห้าสิบเนี่ยยังคงปฏิทางเพียงขึ้นในภาพระยะกลางในกราฟ week สรุปนะครับ ตลาดภาพรวมเซ็ตนะในภาพระยะสั้นในกราฟ day นะครับเซ็ตยังคงมีทางเป็นเทรนขาลงมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด ถ้าเกิดยังทะลุตรงนี้ขึ้นไปไม่ได้ก็ยังคงปฏิทางในเทรนขาลงในภาพระยะสั้นในกราฟ day ในภาพระยะกลางในกราฟ week ครับเซ็ตก็ยังคงมีทางเป็นเทรนขาลงเหมือนกันมีแนวต้านอยู่ที่ high เดิมประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดครับ แล้วก็ในระยะภาพระยะยาวในกราฟ month ครับเซ็ตก็ยังคงมีทางเป็นเทรนขาขึ้นมีแนวรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุด คนที่อยู่ในตลาดเซ็ตนะครับสัปดาห์หน้าวางแผนนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับตรงนี้เป็นแนวรับถ้าเกิดว่ายืนอยู่ได้ ก็มีโอกาสที่จะแทงขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่าเป็นแนวรับในภาพระยะกลางในกราฟ week ของ เซ็ตห้าสิบ ซึ่งเป็นเซตที่ถ่วงน้ำหนักเยอะนะครับ